สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า ที่เอาตัวโลโก้ Pop Up มันจะขึ้นเด้งขึ้นมาตรงด้านซ้ายมือของจอตลอดเป็นช่วงๆนะครับ ซึ่งเวลาเราดู ภาพยนตร์หรือดูข่าวหรือดูทีวีเนี่ย มันจะเกิดความน่ารำคาญนะเวลาในการดูนะขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือที่เป็น aconatic TV เป็นตัวโฆษณาของตัวทีวีเขาอะนะครับ ทีเนี้ยวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ เมนู แล้วเลื่อนมาด้านขวาสุดนะครับ ขวาสุดเนาะเป็น หัวข้อการติดตั้งนะครับ ติดตั้งแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ในหัวข้อโหมดการใช้งาน สังเกตว่าตอนนี้มันจะเป็นโหมดร้านค้านะครับ ให้เราเปลี่ยนไปที่ โหมด หน้าแรกนะครับ แล้วก็กด exit ออกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัว Pop up ก็จะไม่ขึ้นมารบกวน เวลาดูทีวีอีกต่อไปนะครับ เป็นการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ